จังหวัดตรังนะครับแถลงข่าวกิจกรรมงานเทศกาลแห่งความรักสีสันจังหวัดตรัง เทศกาลวิวาห์ใต้สมุทร 2024 ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประเพณีจังหวัดตรังครับ นายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ร่วมแถลงข่าวกิจกรรมงานเทศกาลแห่งความรัก สีสันจังหวัดตรัง เทศกาลวิวาห์ใต้สมุทร 2024 ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประเพณีจังหวัดตรัง ณ ท่าเทียบเรือปากเมงอำเภอสิเกาจังหวัดตรังครับ
สำหรับพิธีวิวาห์ใต้สมุทรนะคะเขามีจุดเริ่มต้นมาจากกิจกรรมดำน้ำเก็บขยะใต้ทะเลค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเมื่อย้อนไปจัดขึ้นโดยจังหวัดตรังหอการค้าร่วมกับชมรมดำน้ำจากทั่วประเทศ กิจกรรมในตอนนั้นค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่สร้างความประทับใจ แล้วก็สานสัมพันธ์ให้กับหนุ่มสาวนักดำน้ำคู่หนึ่ง
ครับ
ที่มาพบกันค่ะ เมื่อครั้งที่มาร่วมกันดำน้ำเก็บขยะใต้ทะเล จนกลายเป็นตำนานรักแต่งงานใต้ท้องทะเลตรังค่ะ ซึ่งก็มีพิธีแต่งงานใต้สมุทรครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี 2513 ค่ะพี่อุ้ย
ครับ
แล้วก็ในปี 2500 ขออภัยค่ะ ครั้งแรกงานแต่งงานครั้งแรกใต้ทะเลนะคะ คือปี 2540 ต่อมาในปี 2543 ค่ะ พิธีเนี้ยพิธีวิวาห์ใต้สมุทรได้รับการบันทึกเป็นสถิติโลกใน Guinness World Record ด้วยค่ะ
ครับผม แล้วก็สำหรับพิธีวิวาห์ใต้สมุทรในปี 2024 หรือว่าปีนี้นะครับ ได้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-15 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ 28 ในการจัดกิจกรรมวิวาห์ใต้สมุทรนะครับสำหรับพิธีลดทรายสังและจดทะเบียนใต้น้ำที่เป็นไฮไลท์ของงานในปีนี้นะครับ จัดขึ้นที่บริเวณหินก้อนเดียว หน้าถ้ำมรกตอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับ